สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนนะ มาพบมาเจอกับผมเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับสำหรับHONGFEI-สาระเรื่องพืชเนาะวันนี้ผมจะพาพี่น้องไปรู้จักกับอีกพืชชนิดหนึ่งนะ เป็นพืชวัชพืชข้างทางนะครับ เป็นสมุนไพรข้างทางก็ว่าได้นะ หลายท่านอาจไม่รู้เลยนะ ว่าต้นนี้คือต้นอะไรนะ แต่คนแก่คนเฒ่าบางคนนะครับ บางท่านก็จะรู้เลยว่าต้นนี้คือต้นอะไรนะ และหมอยาสมุนไพรนะครับ ถ้าเขาได้เจอเขาก็จะรู้นะครับ แต่บางท่านก็ยังไม่รู้เนาะผมจะพาพี่น้องไปรู้จัก กับพืชอีกชนิดหนึ่งนะครับ จะพาพี่น้องไปทำความรู้จักกันเนาะ ว่าพืชชนิดนี้มีชื่อเรียกว่าอะไร และเป็นพืชอะไรกันแน่นะครับ ไปดูกันเลยเนาะวันนี้ผมก็มาถ่ายอยู่นาผมนานะครับ อยู่หัวไร่ปลายนานะครับ บรรยากาศดีมากเลยเนาะสำหรับนาเรานะครับ ไปดูกันเลยเนาะว่าพืชชนิดนี้คือต้นอะไรกันนะครับ ไปดูกันเลยครับ ครับมาดูกันเนาะทุกท่านเลยนะครับ มาทำความรู้จักกับพืชชนิดนี้กันนะ อยู่ตรงหน้าผมนี่เองนะพี่น้องเนาะพี่น้องหลายท่านก็อาจจะรู้นะ แต่บางท่านก็อาจจะยังไม่รู้เลยนะครับ ว่าต้นนี้คือต้นอะไรกันแน่นะ มาอยู่ข้างหน้าผมนี่เองนะ ต้นนี้นะมีชื่อเรียกว่านะครับ ต้นกระเมงนะ ต้นกระเมงนะกอไก่สระอะนะ ไม่มีรอเรือตามหลังนะ กะเมงนะครับอาจชื่อ เป็นกะเมงนะ บางพื้นที่นะครับก็จะเรียกกาเมง คัดเมงหญ้าสับนะครับห้อมเกี่ยวเนาะห้อมเกี้ยวอะไรประมาณนี้บางทีเช้าเนาะ แล้วแต่จะเรียกนะครับ แต่ละพื้นที่นะเรียกไม่เหมือนกันลักษณะใบก็จะลักษณะนี้เลยนะพี่น้องนะครับ หลังใบก็จะลักษณะนี้นะละใบนะครับจะออกแหลมเรียวยาวอย่างนี้นะ แล้วก็จะมีขนอยู่ตามใบนะผมจะซูมให้ดูเลยแบบนี้เลยนะพี่น้องเนาะดูใบนะครับ เป็นใบหยาบๆนิดนึงนะครับ จะแหลมเรียวยาวอย่างนี้เลยพี่น้องหลังใบลักษณะนี้เลยเนาะนะฮะพี่น้องเจอตามป่ามั่นใจได้เลยนะ อันนี้คือนะลักษณะดอกที่ยังไม่บานนะครับ อันนี้คือดอกจูมหรือดอกตูมของเขาเนาะ นะดอกของเขาสวยนะพี่น้องนะครับ สวยเลยนะเป็นบัวคว่ำเลยนะครับ ดอกบานนะครับ จะลักษณะนี้เลยนะ จะออกสีขาวๆอย่างนี้นะ พี่น้องสวยจริงๆนะสำหรับดอกต้นกาเมงนะครับ หรือกะเมงเนาะบางพื้นที่นะครับ จะไม่มีนะครับสำหรับต้นนี้เนาะแต่บางพื้นที่จะเยอะมากเลยนะ แล้วแต่ภูมิภาค แต่ละภูมิภาคนะ ความอุดมสมบูรณ์ของแต่ละภูมิภาคนะ จะไม่เหมือนกันเลยเนาะพี่น้อง ต้นกะเมงนะครับ ลักษณะต้นก็จะเป็นอย่างนี้เป็นไม้พืชล้มลุกนะ พี่น้องเนาะเป็นไม้พุ่มนะครับเลื้อยไปตามดินเนาะคล้ายๆผักบุ้งนะต้นพืชชนิดนี้นะเห็นไหมพี่น้องรากของเขาก็จะออกลักษณะนี้เลยนะต้นกะเมงจัดเป็นพืชสมุนไพรชั้นดี อันดับต้นๆเลยนะครับสำหรับหมอยาสมุนไพรที่ เลือกใช้ต้นกาเมงไปรักษาคนป่วยนะในสมัยก่อนนะครับ หรือในปัจจุบันก็มีเช่นกันเนาะต้นกาเมงนี้เป็น พืชสมุนไพรที่รักษาได้หลายโรคจริงๆเลยนะครับสำหรับต้นกาเมงนี้เนาะ ผมแนะนำเลยนะนำไปปลูกไว้นะครับที่บ้านเลยนะทั้งเป็นสมุนไพรทั้งฟอกอากาศและดอกของเขาก็สวยงามดีเหมือนกันเลยนะมาดูนะในเรื่องสรรพคุณทางยาของเขากันบ้างนะครับว่าสรรพคุณทางยาของเขา มีสรรพคุณเด่นๆในเรื่องใดบ้างนะก่อนเข้าเรื่องนะผมย้ำพี่น้องก่อนนะครับผมไม่ใช่หมอยาสมุนไพรนะครับผม เป็นสะพานเชื่อมนะระหว่างพืชสมุนไพรนะมาให้พี่น้องได้รู้จักกันว่านะสมุนไพรแต่ละชนิดมีลักษณะเป็นยังไงนะครับ ลักษณะใบลักษณะดอกลักษณะลำต้นอะไรประมาณนี้แล้วก็มีชื่อเรียกว่าอะไรนะจะได้ให้พี่น้องได้ดูอย่างชัดเจนแล้วก็นำไปนะศึกษาข้อมูลต่อเพื่อจะไปทำเป็นยาทานจริงๆนะครับ ผมย้ำก่อนเลยนะครับพี่น้องเนาะนะอย่าเข้าใจกันผิดเลยนะครับว่าผมเป็นหมอยาสมุนไพรผมไม่ใช่หมอยาเนาะผมมาเป็นสะพานเชื่อมให้พี่น้องได้นำนะลักษณะต้นไปเปรียบเทียบแล้วก็ไปศึกษาข้อมูลดูต่อเนาะก่อนที่จะไปทำเป็นยาทานจริงๆนะจะได้ปลอดภัยจริงๆนะครับมาดูในเรื่องสรรพคุณทางยานะทีนี้ใช้เป็นยาอายุวัฒนะได้นะครับโดยใช้เข้ายาอายุวัฒนะได้หลายอย่างได้หลายตำรับยาเลยนะมีทั้ง ใช้โดดๆเดี่ยวๆหรือใช้ร่วมกับสมุนไพรอื่นๆหลายๆชนิดได้เลยนะครับด้วยการทำเป็นผงหรือปั้นเป็นยาลูกกลอนได้นะทำเป็นยาชงดื่มได้เช่นกันเนาะแทนชาหรือใช้ผสมกับน้ำผึ้งกินทุกวัน ก็ได้เลยนะครับอันนี้เป็นยาสมุนไพรชั้นดีเลยนะสรรพคุณต้นๆเลยนะครับ กะเม็งใช้เป็นยาบำรุงเลือดนะอันนี้ในกรณีรากของเขานะครับพี่น้องใครที่มีโลหิตจางโลหิตไม่ดีเลือดไหลเวียนไม่ดีนะครับหรือออกซิเจนในเลือดต่ำอะไรประมาณนี้เนาะสามารถนำรากของเขาไปต้มน้ำดื่มได้นะรากใช้ต้มนะครับเอาแต่น้ำกินช่วยแก้โรคโลหิตจางเลยนะครับใครที่เป็นโรคโลหิตจางผมแนะนำเลยนะใช้เป็นยาบำรุงร่างกายให้แข็งแรงได้อีกนะครับแก้อาการปวดเมื่อยตามร่างกายนะใครที่มีอาการปวดเมื่อยตามร่างกายนะผมแนะนำเลยนะครับให้นำรากของเขาเนาะและพริกไทยนะครับและน้ำผึ้งนะปั่นผสมกันเล็กน้อยนะแล้วก็ใช้ดื่มรับประทานนะหรือจะใช้ต้นของเขาก็ได้นะไม่ใช้รากก็ได้นะพี่น้องเนาะช่วยแก้อาการนะครับ คนที่เป็นนะครับ โรคมะเร็งนะครับแก้โรคมะเร็งได้นะโดยใช้ทั้งต้นเลยนะสรรพคุณช่วยแก้โรคมะเร็งนะครับอาการเป็นแผลเรื้อรังเน่าลุกลามและรักษายากนะครับอันนี้ใช้ทั้งต้นของเขาเลยไปต้มน้ำดื่มนะพี่น้องเนาะอันนี้จะช่วยในเรื่องรักษาโรคมะเร็งได้นะอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเขาทำยังไงจริงๆผมแนะนำให้พี่น้องไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมให้ดีๆก่อนนะครับก่อนที่จะมาทำเป็นยาทานนะจะได้ปลอดภัยกันทุกคนทุกท่านเลยนะครับมีการใช้กะเม็งนะในการรักษาโรคเบาหวานได้อีกนะ ด้วยการนะครับนำเอาต้นกาเม็งทั้งต้นเลยนะพี่น้องเนาะ ไปตากแดดให้แห้งนะครับแล้วนำไปคั่วพอหอมๆเนาะนำมาชงกับน้ำร้อนดื่มเป็นชานะครับจะช่วยในเรื่องของโรคเบาหวานได้ลดระดับน้ำตาลในเลือดได้อีกเช่นกันเลยนะครับนำนะ มาทำเป็นน้ำขันก็ได้นะ พูดง่ายๆคือนะน้ำขันจากลำต้นของเขา แล้วนะครับมาดื่มเนาะเราคั้นเอาน้ำจากลำต้นของเขาเนาะนำมาดื่มเนาะจะช่วยในเรื่องนะครับใครที่เป็นโรคดีซ่านอันนี้ก็ช่วยได้นะครับช่วยรักษาอาการทางประสาทได้อีกนะเป็นลมวิงเวียนนะมีการชักเกร็งชักกระตุกมือเท้าเกร็งนะครับอะไรประมาณนี้คล้ายๆกับโรคอะไรสักอย่างเนาะโรคชักกระตุกอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ช่วยได้นะโดยการนะครับใช้ต้นกระเม็ง เป็นยาหลักเลยนะครับนำมาคั้นเอาน้ำนะผสมกับสมุนไพรอื่นนะ เช่นนะครับว่านหอมเปราะว่านขิงนะครับ หรือจะเรียกชื่อสั้นๆว่าขิงก็ได้นะเป็นต้นเนาะ เพื่อจะคั้นเอาน้ำนะครับที่มาผสมกันแล้วก็ใช้จิบกินจิบทานทุกวันเนาะจะช่วยในเรื่องนี้ได้เลยนะครับ รวมถึงนะใครที่มีอาการปวดศีรษะข้างเดียวนะครับด้วยการใช้น้ำคั้นจากต้นนำมาหยอดที่จมูกเวลาที่มีอาการปวดเนาะจะทำให้เรา หายจากอาการปวดหัวข้างเดียวได้เช่นกันเลยนะพี่น้อง รวมถึงนะครับใช้แก้อาการมึนศีรษะตารายนะอันนี้ทั้งต้นเลยนะช่วยรักษาโรคเกี่ยวกับสายตาได้เช่นกันนะนี้ในกรณีรากนะครับช่วยแก้อาการเจ็บตาแก้ตาแดงนะครับใครที่มีอาการเจ็บตาตาแดงนะ ให้นำทั้งต้นนะครับประมาณ1กำมือมาต้มใส่น้ำตาลพอหวานๆเล็กน้อยนะครับต้มให้เดือดประมาณ15นาทีนะครับแล้วนำมาดื่มครั้งละ1แก้วนะครับวันละ 3-4 ครั้งนะ จะช่วยในเรื่องนะครับโรคอาการตาแดงได้เลยนะครับใครที่เป็นตาแดงนะครับหรืออาการเจ็บตานะอันนี้จะช่วยได้เช่นกันนะครับรวมถึงใครที่มีอาการหูอื้อหูตันนะ หรือนะแม้กระทั่งเสียงดังในหูนะครับได้ยินเสียงหึ่งหึ่งดังในหูหรือพูดง่ายๆคือโรคเสียงดังในหูนะดังในหูข้างเดียวหรือสองข้างจะดังวีดวีดวืดวืดอะไรประมาณนี้เขาเรียกว่าโรคเสียงดังในหูอันนี้ก็ใช้น้ำคั้นจากลำต้นมาหยอดหูของเขาได้นะครับของเราได้เนาะพูดผิดเนาะของเราได้นะจะช่วยให้เราหายจากโรคนี้ได้เช่นกันเลยนะครับถึงจะไม่หายขาดนะแต่ก็จะช่วยรักษาไปนะครับจนหายได้เลยนะ ครับเป็นยังไงกันบ้างครับถ้าพี่น้องคิดว่าช่องนี้นะครับมีสาระมีประโยชน์ผมก็ขอฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับเผื่อ EP หน้าผมก็จะมีพืชอีกหลายๆเยอะๆชนิดในประเทศไทยของเรานะมาแนะนำให้พี่น้องได้รู้จักกันนะครับ EP นี้ผมก็พอแค่นี้นะ EP หน้าเจอกันใหม่นะครับขอบคุณครับ